Merry Christmas and Happy New Year everyone. ลงมาเก็บพริกในสวนพี่น้องสิเฮ็ดน้ำจิ้มพริกจินดา เบิกเป็นพวงเป็นพวง ไปเทนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสดิร์ดเสดอสูตรน้องสา พุ่นพี่น้อง พริกหน่วยบักใหญ่ๆงามๆไปเตรียมน้ำจิ้มฉลองคริสต์มาสกันจ้า พริกชี้ฟ้าจินดา วันนี้ก็สิมาเอาพริกขี้หนูพี่น้องเบิง พริกขี้หนูชี้ฟ้าจินดา ไปทำน้ำจิ้มจวดจ้าดกันจ้าไปมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสดอเสดอพริกในสวน พริกขี้หนูชี้ฟ้าไทยจินดาลงไปตำ ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยหอมแดง ตามด้วยโคลนผักชี เอียดแล้วนะคะ เติมรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาดี ลงไป มะนาวคั้นสดๆนะคะ ลงไป หยวกๆเข้ากันบัด ซิมเบิง แซ่บเสด็จเสด็จ ได้แล้วตักเสิร์ฟ จะมาทำน้ำซุปนะคะ ผัก หอมหัวใหญ่ ผ่าครึ่งและหอมหัวแดง แครอท ตะไคร้ ข่าลงไปต้ม ทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปผัก เติมด้วยเกลือป่นจ้า ปิดฝาให้เดือดพี่น้อง กระดูกหมูอ่อนนะคะ ลงไปต้มให้มันนัวน้ำกัน ใส่ลงไปหมดเลย ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำซุปต้มพอไฟอ่อนๆเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำซุปกินกันจ้า ฉลองคริสต์มาส มากิน ต้มยำโป๊ะแตกกันนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ทำเองสูตรน้องสา น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยนางรม คู่กับกระถินกับหอมเจียวเลยค่ะ ผักในสวนนะคะเนี่ย ขึ้นช่ายในสวนแล้วก็จิงจู้ช่าย แล้วก็ผัก น้ำต้มซุปนะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ เครื่องโป๊ะแตกนะคะ เตรียมไว้ลง เตรียมแล้วพี่น้องค่ะ มาจ้าจวดจาดคริสต์มาสไนท์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาวคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola, cómo estás? 您好 สมาลาโค ขวคอง อสุกเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ยังมีเด้อพี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแค้น ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจลัดเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มือสันวันดีวันคริสต์มาส วันที่ 25 ธันวาเทศกาลคริสต์มาสแห่งสหรัฐอเมริกาที่น้องสาพำนักอยู่นะคะ วันนี้น้องสาก็จะมาฉลองคริสต์มาส ฉลอง Christmas Eve ไปแล้วบัดนี้ก็มาฉลอง Christmas Day กันนะคะ ก็จะพาลูกเต้าทำอาหารอร่อยอร่อย กิน เดี๋ยวนี้ตอนนี้ทุกคนนะคะ รอบนโต๊ะกันแล้ว รอช้าอยู่ใหญ่ตามน้องสาวไปเลยค่ะ ว่าเราจะทานอะไรกันจ้า ผู้ชมมาจ้า มาฉลองคริสต์มาส Merry Christmas everyone เอาเลยลูก หอยนางรมใหม่ๆสดๆนะคะ วันนี้ก็จะกินต้มยำโป๊ะแตกกันนะจ๊ะ มาจ้า เอาเลยลูก เอาเลยลูกกินเลย หัวเชียร์เขาเชียร์กันแล้ว มา
To mom.
มา เชียร์พี่น้องจ๋า
Cheers.
oyster ใหม่ๆสดๆ มาเชียร์น้ำน้องสาเด้อ Merry Christmas เขากินของสดๆพี่น้องบอยเอามา เขากินของสดๆเชียร์พี่น้อง จ๋าเชียร์
Cheers, Merry Christmas.
Merry Christmas หอม
You get the
หอยนางรมใหม่ๆสดๆผักกระถินน้ำพี่น้องหอมเจียว มาจ้า
And I'm going.
จ้าเชียร์หอยนางรมสดๆเชียร์มาจ้า จวดจ้า
I don't know how to eat it like that. I'm scared. Mmm.
เชียร์พี่น้องจ๋า
Woo.
เครื่องต้มยำโบ๊ะแตกนะคะ มาใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ ด้วยน้ำปลานะคะ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้รสเด็ดน้องสาทำเองนะคะ
One thing at a time.
ใส่น้ำจิ้มโป๊แตกลงไป น้ำจิ้มสุกี้ยากี้รสเด็ดนะจ๊ะอยากใส่ไข่ลงไปจ้ะ น้ำร้อนๆนี่แหละ ตักมาใส่เลย แล้ว ช้อน
My meat.
ตีไข่มาแตก
The meat.
พี่น้องจ๋า Where the one you only put take out for หน่อย
Fuck, I dropped it in there.
Take out for หน่อย
You want that long
Yeah, she want หมึก What do you mean? ใส่น้ำจิ้ม
Let me try this giant scallop.
You like it?
Mmm.
อร่อยไหม พี่น้องจวดจ้าดบีบน้ำมะนาวลงไปจ้ะแซ่บหมึกไข่เด้งๆ พี่น้องจ๋า scallop เด้งๆ พี่น้อง จ๋า
You like it? I don't know.
You don't know? Try it out.
หมึกหนวดใหญ่ๆคักพักยุติการกินไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูคริสต์มาส light ที่บ้านน้องสากันจ้าข้างนอกกันจ้าป่าจ้า Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Come and join Christmas light around my house. Come on, everyone. See, that's it's in my house. มาดูไฟพามาดูไฟที่บ้านน้องสากันจ้ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะค่ำคืนแห่งวันคริสต์มาสอากาศดี อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ เหมือนไม่ใช่หน้าหนาวเลยพี่น้องขามา มาดูไฟที่บ้านน้องสากันจ้า มาดู Christmas light บ้านน้องสากันจ้า Merry Christmas Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Have a wonderful Christmas, everyone, the whole world. It's Christmas night. Let's second night for we celebrate on Christmas time. Now we celebrate the real day พี่น้องค่ะ มา celebrate Christmas Day, Christmas night กับน้องสานะคะ พามาดูไฟ นี่ก็จะเป็น American flag นะคะ Enjoy me my Christmas light in around my house, everyone, the whole world. Have a Merry Christmas and Happy New Year. โอเคนะคะ คุณผู้ชมค่ะน้องสากับพาคุณผู้ชมมาชม Christmas light around the house แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เป็นวันดีวันคริสต์มาส night นะคะ อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสค่ะ ไม่มี magic ไหลเหมือนประวัติศาสตร์จริงนะคะ วันคริสต์มาสก็จะมีsnow แต่นี่อากาศปลอดโปร่งเย็นสบาย เหมือนหน้าธรรมดาเหมือนอากาศบ้านเราค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ I wish everyone have a wonderful Christmas night and happy family and get everything so wonderful for your family and success and your dream come true, everyone. อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน สุขสันต์วันคริสต์มาสกันนะคะน้องสาก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน เข้ามาแล้วอย่าลืมให้กำลังใจ ผู้หญิงตัวน้อยๆไทยอีสานพลัดถิ่นคนนี้มาให้กำลังใจ ให้ถึงฝั่งฝันนะคะ ปีใหม่ที่จะมาถึงขอกำลังพลังน้ำใจ ขอของขวัญหนึ่งหนึ่งดวงใจหนึ่ง subscribe นะคะ ขอนะคะ ขอความกรุณาช่วยให้ถึงฝั่งฝันด้วยค่ะ โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนานะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งวาดปรารถนา ขอให้เจริญก้าวหน้าทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าทุกๆด้านความสุขในครอบครัว ก้าวไกลสู่อาเซียน อ่ะหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีสุดโชคหายอยาไหนมาพ่านม่านหายอยาไหนมากำกายบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. Have a wonderful Christmas night. Successful, prosperity and healthy. Love you. รักนะคะทุกคน แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time. Have a wonderful Christmas night.